สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปในวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ วันนี้จะเป็นของปีนักษัตรนะคะ 6 ปีนักษัตรเนาะที่จะเปลี่ยนจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดีนะคะ ว่าคุณจะมีด้านดีๆ ด้านไหนเข้ามามั่งนะคะ ในช่วงระยะเวลาก่อนสิ้นปีนี้นะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงใครเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะอาจจะเป็นดวงของคุณปีนักษัตรของคุณก็ได้นะคะ เรามาดูกันเลยเนาะ6ปีนักษัตรว่าจะมีใครดวงดีโชคดีในด้านใดบ้างนะคะ ขอหมอนิ่มจับไพ่สักครู่นะอธิษฐานจิตดีๆนะคะ อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้ในวันนี้นะเม้นรับพรรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ เรามาดูกันเลย ขอหมอเปิดไพ่หน่อยนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่หมอจะบอกนะคะ ปีแรกจะเป็นปีนักษัตรของปีมะเมียนะคะ จะหยิบจับอะไรนะคะ พูดถึงว่าอุปสรรคฟันฝ่าไปแล้ว ให้คุณมีสมาธิหรือมีเซนส์สัมผัสพิเศษเนี่ยคุณอาจจะโชคดีในด้านของโชคลาภเข้ามานะคะ ของคนที่เกิดปีมะเมียนะเม้นรับทรัพย์รับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ มาดูสำหรับคนที่เกิดปีกุลนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะคุณอาจจะมีความโชคดี มีความโชคดีคือในด้านไหนคะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือจุนเจือสนับสนุนหรือมีโอกาสเปิดธุรกิจกิจการอะไรใหม่ๆ หรือว่าการเงินกระเตื้องขึ้นในด้านที่ดีขึ้นนะคะสำหรับปีกุลนะคะ มาดูในด้านของ ปีขาน มาดูในด้านของปีขานนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ปีขานจะมีความโชคดีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำนะคะ ดวงอุปถัมภ์หรือว่าเป็นคนที่ดวงแข็งนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พยายามฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ภาระหนี้สินคุณจะหมดไปในเร็ววันนี้นะคะ มาดูสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ คนที่เกิดปีเถาะค่ะ จะมีความโชคดีนะคะ จะบอกว่าถ้าเกิดหวังอยากจะมีบุตรมีธิดาคุณมีโอกาสมีได้ แล้วคนเข้ามาอุปถัมภ์ในด้านความรักก็ได้นะคะ คนเข้ามาอุปถัมภ์ในด้านความรักคุณโอกาสประสบความสำเร็จหรือมีความรักมีคนที่เข้ามาเขาเรียกอะไรนะ ช่วยเหลือจุนเจืออุปถัมภ์คุณในด้านที่ดีนะคะ จะเป็นโชคลาภเรื่องการเงินหรือว่าการดูแลอุปถัมภ์หรือว่าทรัพย์สินอะไรใหม่ ๆ ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ปีที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของคนที่เกิดปีหนูขอโทษค่ะปีชวดค่ะ ปีชวดนะคะ พื้นฐานเนาะเป็นคนที่ จะบอกว่าดวงหนุนบารมีในด้านของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภวาสนาดีนะไพ่ใบนี้จะทำงานธุรกิจการงานอะไรประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคช่วงนี้ทำอะไรพูดปุ๊บลงมือทำปั๊บหรือว่าคิดแล้วจะลงมือทำนะคะ อ่านศึกษาหาความรู้มีความโชคดีในด้านการงานนะคะ ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับงานชิ้นใหญ่ๆนะคะ โบนัสเงินตกเบิกคุณมีโอกาสได้ในช่วงเร็ววันนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ ต่อไปนะคะ ปีสุดท้ายนะคะ จะเป็นคนที่เกิดในปี ปีมะแมนะคะ สิ่งที่หมอบอกช่วงนี้มีโอกาสหยิบจับนะคะ เป็นเงินเป็นทองพูดอะไรมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจกับคนทั่วไปนะคะ ทุกประเภทที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายก็ตามนะคะ พูดวาทศิลป์ดีในช่วงนี้มันพูดจาด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ดีสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาซะทุกอย่างแล้วมันจะเรียบร้อยสิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพรรับทรัพย์พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะสำหรับ6นักษัตริย์ปีนักษัตริย์ที่หมอบอกนะคะ ขอให้มีโอกาสประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเจริญหน้าที่ในการงานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะคะ อะไรที่คุณคาดหวังมุ่งหวังไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ในปี6นักษัตริย์นี้ ขอให้คุณเป็นคนที่มีโชคดีมีลาภโชคดีมีทรัพย์โชคดีเจอคนรักที่ดีคนอุปถัมภ์ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเปิดธุรกิจกิจการการค้าอะไรก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาสมหวังดังทุกประการนะคะ ขอให้โชคดีมีลาภโชคดีมีทรัพย์โชคดีมีคนอุปถัมภ์สมปรารถนาทุกประการเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญใน6ปีนักษัตริย์นี้นะคะร่ำรวยนะคะ ทุกคนนะสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำแผ่เมตตาเจริญ ทำคุณงามความดีพูดดีคิดดีเงินทองจะเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ